เรามาดูบอนสีที่หลายคนสับสนนึกว่าสาวน้อยปะแป้ง แต่ไม่ใช่สาวน้อยปะแป้งค่ะ แต่มีความคล้าย เราไปดูกันค่ะบอนสีปู่เขียวค่ะ ปู่เขียวเป็นบอนเก่าโบราณค่อนข้างจะหายาก ด้วยลักษณะก้านดำสะดือดำพื้นเขียว แต้มด้วยจุดขาวแดง ปู่เขียวไม่ใช่สาวน้อยปะแป้ง สาวน้อยปะแป้งก็ไม่ใช่ปู่เขียวค่ะ หามาปลูกกันนะคะ บอนสีปู่เขียวค่ะ